โยเดวซ่าสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งในรายการ BIGCOKE NO หนึ่ง กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการสตรีมเกมผ่านมือถือเครื่องเดียวนะท่านผู้ชมนะ ก็ใครหลายคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นคลิปกันมาบ้างแล้วแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นฉบับใหม่ สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้บนระบบมือถือ Android เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะขั้นแรกนะครับท่านผู้ชมนะให้เราทำการไปที่ Play Store เพื่อไปโหลดแอปเลยนะครับ เราจะใช้แอป CameraFi กันนะฮะ พิมพ์เข้าไปนะครับท่านผู้ชมนะ พิมพ์คำว่า CameraFi C A M E R A F I นะฮะท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมจะเห็นตัวแรกเลยนะครับท่านผู้ชมนะคำว่า CameraFi นะฮะ ให้เราทำการเลือก CameraFi ไปนะครับ เป็นรูปตรงนี้นะครับ CameraFi Live นะฮะ นี่ มันจะปรากฏแบบนี้ขึ้นมานะครับท่านผู้ชมนะให้เราทำการกดคำว่าติดตั้งนะครับ เรารอมาสักครู่หนึ่งนะฮะให้มันดาวน์โหลดเสร็จนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ให้เราทำการกดเปิดเลยฮะ เมื่อปรากฏหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับท่านผู้ชมนะให้เราทำการนะครับ ไปติ๊กที่คำว่าข้าพเจ้ายอมรับนะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วก็กดคำว่าถัดไปฮะ แล้วก็กดคำว่าไม่ขอบคุณนะครับ กดดำเนินการต่อนะฮะจากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราไปเลือกที่คำว่าหน้าจอนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราจะแคปหน้าจอนะกดตรงนี้ แล้วก็เลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการสตรีมออกไปนะครับท่านผู้ชมจะเห็นนะครับ มันมีหลายแพลตฟอร์มมากเลยนะฮะท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมนะครับเราก็เลือกไปสักที่นึงสมมุติว่าพี่นี่จะสตรีมไปที่ Facebook ของตัวเองนะครับ พี่ก็จะเลือกไปที่ Facebook นะฮะจากนั้นมันก็จะขึ้นแบบนี้มานะฮะท่านผู้ชมนะ ให้เราทำการเลือกก่อนนะครับท่านผู้ชมนะว่าเราเนี่ยจะสตรีมไปที่ไหนนะครับท่านผู้ชมนะสตรีมไปที่ Facebook ของตัวเองสตรีมไปที่เพจหรือว่าสตรีมไปที่กลุ่มนะฮะท่านผู้ชมนะ พี่ก็จะเลือกสตรีมไปที่ Facebook ของตัวเองนะครับ ตรงนี้นะให้เห็นไหมกดติ๊กไปเลย แล้วมันก็จะกลับมาสู่หน้านี้นะครับ ให้เราทำการกดคำว่า start นะฮะท่านผู้ชมนะ เรากดตกลงนะครับ กดขณะใช้แอปนะฮะกดอนุญาตให้มันไปขณะใช้แอปครับ กดอนุญาตฮะกดอนุญาตครับ จากนั้นนะครับมันจะขึ้นหน้าต่างให้แสดงทับแอปอื่นมาอย่างนี้นะครับ ให้เราเลื่อนหานะครับเจ้าตัวแอป CameraFi ของเรานะท่านผู้ชมนะ แล้วกดติ๊กมันขึ้นมานะครับ เปิดอนุญาตมันนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วกดย้อนกลับครับ จากนั้นมันจะโหลดหน้าต่างนะฮะท่านผู้ชมนะให้เราทำการนะครับ ปัดขึ้นไปเลยนะฮะไปที่หน้าจอของเรานะครับท่านผู้ชมจะเห็นหน้าต่างตรงนี้นะครับ เห็นไหมท่านผู้ชมนะคำว่าไลฟ์แบบนี้ขึ้นมานะครับ นี่ อันนี้เป็นตัวหน้าต่างหรือว่าปุ่มไว้ควบคุมนะครับ เวลาเรากดเปิดขึ้นมาจะเป็นอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมนะเห็นไหมไปเลือกที่ฟันเฟืองนะฮะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมจะเห็นรายละเอียดต่างๆนะครับ ตรงนี้นะฮะไม่ต้องไปสนใจมันนะครับท่านผู้ชมนะให้เลือกที่ประเภทตรงนี้ก่อนนะครับถ้าเราต้องการที่จะสตรีมเกมก็เลือกไปที่คำว่าเกมนะฮะกดตกลงครับ แล้วก็ความละเอียดของเรานะครับ เป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ถูกต้องแล้วนะครับ เลือกไว้อย่างนี้นะฮะ กดตกลงครับ frame rate นะท่านผู้ชมนะ เป็น สามสิบ frame rate นะครับ ถูกต้องแล้วนะท่านผู้ชมนะ คุณภาพนะครับ กลางนะฮะท่านผู้ชมนะ ถูกต้องแล้วนะครับ หรือเราสามารถปรับสูงเป็นพิเศษก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะ พี่ก็แนะนำให้มันปรับกลางก็พอนะครับ หรือว่าปรับสูงก็พอนะฮะ แต่ของพี่โทรศัพท์แรงก็จะเลือกเป็นสูงเป็นพิเศษนะฮะท่านผู้ชมนะ กดตกลงครับ จากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะ เราก็จะเลื่อนลงมานะครับท่านผู้ชมหาไปที่คำว่าเสียงนะฮะตรงนี้ กดติ๊กขึ้นมานะครับท่านผู้ชมนะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ไมโครโฟนและเสียงภายในนะครับ กดตกลงฮะ เพื่อให้เสียงเกมและก็เสียงไมค์เราออกไปด้วยนะครับ กดตกลงครับ กดเริ่มเลยครับ จากนั้นนะครับระดับเสียงภายในก็กดติ๊กขึ้นมานะครับท่านผู้ชมนะ ระดับเสียงภายในเราควรที่จะตั้งไว้ที่ สิบสาม ก็พอไม่ให้มันดังมากนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ประมาณนี้นะครับ สิบ ก็ได้นะฮะ กดตกลงไปเลย จากนั้นนะครับเราก็กดย้อนกลับไปได้ฮะท่านผู้ชมนะ กดไปที่ปุ่มเดิมครับ ปุ่มไลฟ์ตรงนี้นะฮะ กดไปที่ตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็กดไปที่คำว่าเสียงครับ ท่านผู้ชมจะเห็นเสียงสองแหล่งนะฮะท่านผู้ชมนะ เสียงไมโครโฟนของเรานะครับ กับเสียงภายในหรือว่าเสียงเกมนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมนะ ก็แนะนำนะครับให้ลดเสียงเกมลงนิดนึงนะครับ หรือว่าอยู่ตรงกลางเลยก็ได้นะท่านผู้ชมนะ แล้วเสียงไมค์เราก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ให้มันแตกหรือว่าดังเกินไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้เสียงไมค์เราดังกว่าเสียงเกมนะท่านผู้ชมนะ แล้วกดย้อนกลับครับ แล้วก็กดเปิดขึ้นมาใหม่อีกรอบนึงครับ สำหรับใครที่ต้องการเปิดกล้องนะฮะท่านผู้ชมนะ ก็กดได้นะครับ กดคำว่ากล้องตรงนี้ได้เลยนะครับ เจ้าตัวกล้องมันก็จะโผล่ขึ้นมาเห็นไหมท่านผู้ชมนะ นี่ประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชมนะ จากนั้นนะครับ พี่ก็จะทำการกดออกไปนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็ไปเข้าเกมที่เราต้องการ stream นะครับ สมมติพี่สมมติว่าพี่ต้องการสตรีมเกมเจ้าตัว Free Fire นะฮะ เข้า Free Fire ไปเลย แล้วก็พลิกนะครับท่านผู้ชมนะ เป็นแนวนอนนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ถ้าเราต้องการที่จะ stream ออกนะฮะท่านผู้ชมนะ เราก็กดไปที่เจ้าตัวรูปกล้องของเราเลยนะฮะ หรือว่ากล้องเว็บแคมของเราเสร็จปุ๊บ ก็กดคำว่า go นะฮะท่านผู้ชมนะ กด go จากนั้นนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราทำการเลือกเป็นสาธารณะนะฮะท่านผู้ชมนะ แล้วนอกนั้นก็ไม่ต้องเลือกอะไรเลยปึ๊บ จากนั้นก็กดสร้างฮะ กดเริ่มครับ แล้วก็รอมันสักครู่หนึ่งนะครับ มันกำลังยิงสัญญาณ แนะนำให้ใช้ Wi-Fi ในการถ่ายทอดสดนะครับ อ่า อันนี้ก็ stream ขึ้นไปที่เรียบร้อยนะฮะท่านผู้ชมนะ เราลองไป test กันดูนะฮะท่านผู้ชมนะ โอเคนะฮะท่านผู้ชมนะ เรามาที่ map แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบดูนะครับว่าสัญญาณมันขึ้นจริงไหมนะฮะ ไปที่ Facebook ของเราเองนะครับ ภาพถือว่าชัดเลยนะครับ คนดูนะ แล้วก็ไม่กินสเปคมากนะครับ
นี่นะฮะ
นี่ เดี๋ยวเราจะให้ดูควบคู่กันไปนะฮะท่านผู้ชมนะ เราสามารถที่จะแตะขึ้นมาได้นะครับ ตรงตัวกล้องของเรานะฮะ แตะขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะมีการโพสต์นะฮะ แล้วก็การแชทได้นะครับ ดูว่าใครกำลังคุยกับเราอยู่ตรงนี้ได้นะครับท่านผู้ชมนะ นี่ ก็แนะนำนะครับ เวลาใครบอกว่าให้อ่าเปิดดูแจ้งเตือนนะครับ อย่าไปเปิดนะฮะ เพราะว่ามันจะทำการแฮ็กเราผ่าน โอ ที พี ได้นะครับ แนะนำนะครับ อย่าไปเปิดแจ้งเตือนนะฮะท่านผู้ชมนะ ส่วนต่อมานะครับ ถ้าเราต้องการที่จะกดปิดหรือว่ากดหยุดนะครับ การสตรีมนะครับ ก็ไปที่รูปกล้องเว็บแคมของเรานะครับ นี่แม่ติ๊กขึ้นมาปุ๊บ มันจะขึ้นคำว่า stop ตรงนี้ก็สามารถที่จะหยุดได้เลยนะฮะ กดหยุดแล้วกดตกลงนะครับ นี่ จากนั้นมันจะขึ้นหน้าต่างมาแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมนะ เป็น เป็นอันหยุดเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ก็กดปิดไปเลยนะครับ Yeah very good สตรีมของเราก็จะหยุดทันทีนะฮะท่านผู้ชมนะ เห็นไหม สตรีมเราหยุดทันทีแล้วนะครับ โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับวิธีการสตรีมเกมบนมือถือนะครับ โทรศัพท์ Android นะครับ ฉบับปี สองพันยี่สิบสอง นะท่านผู้ชมนะเจ้าตัวแอปเนี่ยท่านผู้ชมสามารถใช้งานกันได้แบบลื่นไหลเลยนะฮะท่านผู้ชมนะ เพราะว่าเจ้าตัวแอปเนี่ยมันไม่กินสเปคมากนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ทำให้มือถือของเราเนี่ยลื่นขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะเวลาสตรีมเนี่ย ซึ่งมันเทียบกับแอป Omlet Arcade เจ้าตัวเนี้มันจะดีกว่านะครับท่านผู้ชมนะ สามารถยืดหยุ่นใส่แท็บ Donate Overlay จาก TipMe ได้นะท่านผู้ชมนะ ใครที่ยังไม่ได้ดูวิธีการทำ Donate ก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนี้สามารถมาประยุกต์ใช้กับเจ้าตัวแอปพลิเคชันนี้ได้นะท่านผู้ชมนะ เพราะว่ามีฟังก์ชัน Overlay นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ด้วยแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะมีคลิปอีกมากมายนะครับ เกี่ยวกับการสอนสตรีมเกมนะครับท่านผู้ชมนะ อัปเดตใหม่ สองพันยี่สิบสอง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวลาไปก่อนแล้ว ถ้าใครต้องการที่จะสนับสนุนหรือว่าอุดหนุนนะครับ ลิงก์คอมพิวเตอร์อยู่ด้านล่างนี้เลยนะฮะมีมีทั้งคอมเซ็ต ซี พี ยู การ์ดจอ แรม เมนบอร์ด หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆของคอมพิวเตอร์ก็ไปกดอุดหนุนกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye ครับ